สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์เกี่ยวกับการมองในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเพื่อให้ทุกท่านนะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับคือเวลาดูข่าวในสื่อทั้งกระแสหลักแล้วกระแสทางเลือกนะในสื่อออนไลน์เนี่ยต้องบอกว่านะครับข่าวเดียวกันเนี่ยนะแต่พูดนะเหมือน อยู่กันในดาวคนละดวงก็มีนะ เพราะฉะนั้นอย่างกรณีสงคราม นะครับเอ่อพวกความขัดแย้งต่างๆนะอย่างสงครามในยูเครนเนี่ยเป็นต้นนะซึ่งผมติดตามมาช่วงสองปีกว่าเนี่ยนะก็เห็นพูดกันนะบางทีข่าวเนี่ยเดียวกันแต่ว่ามองคนละมุมนะ คุยกันคนละเรื่องทีเดียวนะ หรือว่าบางช่องรายงานแต่ความสำเร็จนะความ ก้าวหน้าความมีชัยชนะนะความชื่นมื่นนะของความร่วมมือแล้วก็ความสำเร็จนะแต่บางช่องก็รายงานนะตรงกันข้ามเลยนะคือความล้มเหลวความพ่ายแพ้ปราชัยนะความสิ้นหวังอะไรของบรรดาทหารเนี่ยนะ คือผู้เสพข่าวที่เลือกช่อง นะก็จะได้รับทราบนะข่าวที่แตกต่างกันนะพูดง่ายไม่ตรงกันไม่ตรงความจริงอ่ะนะยิ่งมีบทวิเคราะห์นะ นะยิ่งแตกต่างนะดังฟ้ากับเหวเลยนะบางทีผมติดตามดูนะ คือสงครามข่าวในท่ามกลางสงครามจริงของสื่อเนี่ยนะที่ผู้ฟังนะเลือกเสพตามความชอบของฝ่ายตนเนี่ยทำให้ไม่รู้นะสถานการณ์ตามความเป็นจริงดังนั้นนะต้องฟังให้หลากหลาย นะครับจากนานาช่องข่าวทีเดียวนะแล้วผู้ฟังก็จะได้ข้อมูลนะที่สามารถตรวจสอบซึ่งกันและกันได้ แล้วก็จะมองเห็นอคตินะของช่องข่าวนะต่างๆ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะแต่ผู้นำเสนอและนะผู้ฟังจะเลือกเอาความจริงนั้นมาพูดหรือไม่นะหรือเลือกมองไปอีกมุมตรงข้ามนะตามอคติตน ซึ่งตามจริงแล้วนะครับเชื่อว่าผู้นำของต่างฝ่ายต่างรู้อะไรจริงอะไรไม่จริงอ่ะนะแต่ว่าบรรดาตัวผู้นำเองอ่ะนะสื่อกำลังเลือกข้างแบ่งขั้วนะทำให้ภาพเหตุการณ์สถานการณ์มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะในภาพของความเป็นจริงนะครับ จึงทำให้คือหลายคนเนี่ยนะอาจจะคาดการณ์เหตุการณ์สถานการณ์นะในอนาคตอ่ะคาดเคลื่อนไปได้มากนะครับ ซึ่งจะส่งผลนะในการตัดสินใจ นะในด้านต่างๆที่ผิดพลาด นะความคาดเคลื่อนได้นะต้องระมัดระวังกันนะพูดง่ายๆนะเท่าที่ผมติดตามดูนะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาความขัดแย้งต่างๆนะระหว่างสองขั้วเนี่ย เพราะความจริงมีหนึ่งเดียวนะต้องมองให้เห็นมันตามจริงนะครับนะเราจึงจะคาดการณ์อนาคตนะได้ถูกต้องแม่นยำนั่นเอง คือบางคนเนี่ยนะครับก็พูดง่ายๆนะอย่างข่าวปัจจุบันเนี่ยนะราคาทองคำขึ้นอย่างเงี้ยบางคนก็ฟินมีความสุขนะเพราะว่า มองว่าเออนะตัวเองเนี่ยนะเชื่อฝั่งหนึ่งนะว่าทิศทางราคาทองคำจะขึ้นนะก็ลงทุนก่อนหน้านี้ตั้งแต่ราคาทองคำยังอยู่ที่ นะบาทละ สองหมื่น นิดๆเองนะตอนนี้มันจะไปบาทละ สี่หมื่น ละใช่ไหมแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยช่วงเนี้ยนะอาจจะไม่ได้ฟินมีความสุขนะเหมือนอีกขั้วหนึ่งก็ได้นะเพราะไม่มองอีกฝั่งหนึ่งนะว่าทองคำเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบนะก็กลายเป็นเครียดทุกข์เพราะว่าราคาหุ้นอาจจะไม่ดีเพราะไปลงทุนในหุ้นหนักเกินไปนะเพราะเชื่อมั่นการฟื้นเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เพราะว่าเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยผมบอกไง นะว่าถ้าเรารู้จักคัดสรรคัดกรองเลือกข้อมูลตามความเป็นจริงเราจะเห็นทิศทางแนวโน้มตามความเป็นจริงนะเพราะฉะนั้นเป็นความจริงเดียวกันก็ตามเหอะแต่มันมีคนที่ได้ประโยชน์และคนที่เสียประโยชน์นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ